นี่ ในตอนนี้ สิได้บอกของดีแม่ใหญ่เอ้ย คือกตัญญูและกตเวทิตาทุกคนควรรู้ ชื่อว่าชมผู้พื้นที่ยืนโยงคงอยู่ต้องอาศัยกตัญญูและหูคุณผู้เพิ่นได้กระทำไว้ก่อนเฮา ถ้าบ่เป็นจังสันโลกสิเสื่อมเสียหายคนที่ตายกองกันละดังขอนไฟไหม้ พอคนทำกรรมเกเนรคุณแต่คนอื่นหยังกะตายอยู่วืนวืนเต็มพื้นดอกแผ่นดิน เดี๋ยวนี้น้อโยมน้อโลกของเฮากะบ่สิ้นขาดจากหมู่คนดี จึงคอยมีชีวิตกะอยู่มาอันปานนี้ ความกตัญญูและกตเวทิตานั้นเพิ่นว่าของดีล้นสาธุชนควรหำธรรมะสองข้อนี้บอกควรให้เสื่อมสูญ คนที่มีคุณนั้นหลายประเภทควรจาหนึ่งคือบิดามารดาก็มีคุณต่อบุตรธิดาน้อย บุตรธิดานั้นก็มีคุณกำเกิงศิษย์กับครูบาวานั้นก็มีคุณอีกพวกหนึ่ง องค์กษัตริย์แก่นเงามีคุณล้นดอกแก่เฮา องค์พระพุทธเจ้ามีคุณต่อบริษัทได้สั่งสอนกิจวัตรต่อประชาชาวเชื่อ อันคุณสองเขือเท่าอันเนื้อหัวพ่อกับแม่คุณเพิ่นหลายแท้แท้นั่นควรได้หำคานิ่ง เออคิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งตั้งแต่เพิ่นได้เลี้ยงมาแต่เล็กจนโตใหญ่มาปั่นมุนมังก็ให้นาดอกฟ้าทางทางวิชาก็ได้รู้วันเรียนศิลป์ศาสตร์เพศจึงได้หูเหตุข้อดีให้กูสู่อันแม่ใหญ่เอ้ย ขันสิพันละนานั้นก็หลายสิ่งอนันตาแม่นเสี่ยวหินสาสั่งเตียงบ่มีเท่า บุตรธิดานั่นก็ควรหูอันแทนคุณนุนตอบชอบแก่เพิ่นได้เลี้ยงเฮานั่นว่าใหญ่มา ไผประพฤติหยาบซาสิมีบาปปาปังถูกกักขังแล้วจมลงวอดไว้อยู่ในหมอม ไผผู้ย่อคุณทานกะเนื้อหัวเก้าเกตพ้นจากเหตุเดือดร้อนมีไรเหลี่ยมเจ้าเหลี่ยมงำ ฟังสินำนิทานอ่างปางปฐมแต่เก่าแก่ พวกโยมพรโยมแม่คงได้ฟังอยู่เรื่อยเรื่อยคงจำได้ ความสุโข โอ้ โอ้โอ้ โอ้ นั่นแล้ว เอออันนิทานเรื่องนี้คือนิทานกองเข้าน้อยละค่อยขายแม่ตาย เรื่องนี้เกิดอยู่ข่ายกำไฟบ้านตาทองขึ้นจังหวัดยาโสธรกะหมู่คนได้จ่าเว้า แม่มันมีน้ำเขากะคนจ๋าว่ายายตาดคนฉลาดรับเลี้ยงลูกชายนั้นชื่อว่าทอง เราบ่มีพี่น้องที่เที่ยวท้องอาศัยคอยทำเพียรบุตรไปหุงเจริญสลอนนาม คำแรงมายายตาดได้ว่าจากับลูกอ่อนดีน้อง สอนลูกก่อนเข้าก่อนแม่เจ้าตายตั้งแต่น้อย พอเจ้าตายตั้งแต่น้อยให้คอยเลี้ยงแม่ไปดอกคำเอ้ย เดี๋ยวนี้เจ้ากะใหญ่แล้วอยากให้จื้อคือทำกินแม่วิ่งเวียนพอชรากะแก่โตดอกมาแล้ว ในวันนี้แม่บ่มีหยังแล้วหมดสู่แนวให้เจ้าซอย จะเป็นคนตื่นสวยเกี่ยวควายแล้วย่างใหญ่ไปทำหัวดอกให้สวน เออผู้เป็นลูกในจำไว้เตรียมเอาไทยเด้อแม่บอกเราตื่นแต่ดึกลูกแต่เศร้าอย่าลืมคำเว้าอีแม่ตูน มื้อนี้ฟ้าสว่างพ้นแจ้งตองนอดวงตาเฝ้าเอาควายไปไถนากะว่าไว้ ไว้นา ถึงเวลาเฮาแล้วอดเอาให้เจ้าซอยเด้อตุยเด้อเว้ากับควยบักตูให้มึงหูดอกหอมไทย เท่ากะจัดแจ้งใดจึงได้ไล่ควายไปอัน พอแต่ไปหอดแล้วเท่าทั้งไทยทั้ง มองเพราะว่ามันสวยแล้ว โอ้ยปานนี้มันดาแก้ว จากมันตาย ยังอยู่มือนี่แย่แต่นอกูตะเวนขึ้นตั้งเครื่องฝ่าอันมาแล้วออกว่าหิว จิตใจเท้าโกรธกริ้วอิดเมื่อยพอแห้งหันหลังกลับมามองเพราะว่ามันสวยแล้ว เอาปันนี่มันดาแก้ว มันดากะบอ โพยโอ้ยคิดว่าแม่สั่งโต โอ้ยคิดว่าแม่ตั้งโตขนาผู้ไว้พองหายมันสายแล้วไปอยู่ใส่นั่นละนาม เท่าแม่เอ้ย นอม